สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ ความเงียบสงบ แต่อากาศก็หนาวมากเลย แล้วก็จะไปทำงานแต่เช้านะคะ ทุกคน วันนี้ไม่รีบก็เลยได้ถ่าย นกนกนก ดูบรรยากาศดีมากเลย ลมแต่ฝนไม่ตก เมื่อคืนนี้ฝนตก ลมแรงมาก โอ้ ใบไม้ใกล้จะผลิแล้ว กำลังจะ ฝนก็จะตกทุกวันช่วงใบไม้ผลิ ดูนกสิ เป็ด เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ ธรรมชาติ หนาวก็อยู่ได้เนาะเป็ดนี่ กับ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  กับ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  โอ้ย ต้องเดินดีๆ ขี้หมา หนักกระเป๋า ลมก็แรง นี่ดีแต่มีกระเป๋าหนักอะ ลมมันไม่พัด <laughs> อยากจะรู้ไหมกระเป๋ามีอะไร ทุกคนรู้แล้วจะอึ้ง แต่จะโชว์ให้ดู ว่าไปถึง ถืออะไรมา นกน้อย บรรยากาศ ต้นไม้ก็กำลังใกล้จะ ออกไปออกยอดแล้ว หนักมาก ถือระวังด้วยนะ แตกไม่ได้เลย วันอาทิตย์มันก็จะเงียบเงียบ ถนนหนทาง ดอกไม้กำลังจะเกิด ดอกหญ้า กำลัง งอก ให้ดูกระเป๋า หนักมาก ซึ่ง สีเหลืองๆ ข้างทางกำลังงอก ฝนก็จะตกเกือบทุกวัน ดอกไม้ข้างทางก็จะ บานสวยงามสะพรั่ง ชีวิต ลมแรง ตกแน่เลยฝน เตรียมร่มเตรียม เสื้อกันฝนด้วยนะ หน้าเนี้ย ฝนตก ถึงบ้าน เที่ยงคืน ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เช้าออกสายก็ไม่ได้ ขอโทษ ก็อยากไม่สบายบ่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา งานก็ยุ่ง ภารกิจก็เยอะ เดินทางก็ไกล โอ้ย ฝนถึงไหนละ อีกแป๊บนึงก็ถึงสถานีรถไฟละ เครื่องบิน ให้ดูบรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์ วันที่ไม่รีบไม่เร่ง ยังพอมีเวลาเดินตักต่อยถ่าย ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว แต่เขายึดช่อง เสียดาย เดี๋ยว summer นี่ก็มีเวลา อากาศดี มันก็จะไม่ รีบเร่งเหมือน ตอนนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม่ลืมหรอกทุกคน ก็จะเข้ามา ส่งคลิปบ่อยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ ทุกซับตะไคร้ จะพยายาม ทำให้ดีที่สุด สัญญา สัญญาว่า ขอบคุณ ไว้เจอกันคลิปหน้าเร็วๆนี้ แน่นอนสัญญา สวัสดีค่ะ